จำนวน Address ที่ถือครอง bitcoin มากกว่า หนึ่ง BTC ทำสถิติสูงสุดใหม่ท่ามกลางการปรับดัชนี CPI ในขณะที่ bitcoin พยายามที่จะลดระดับต่ำสุดในรอบปี สองพันยี่สิบสอง มูลค่าใหม่บ่งชี้ว่านักลงทุนดูเหมือนจะสะสมสินทรัพย์มากขึ้น โดยเน้นที่จำนวนที่อยู่ที่ถือครอง bitcoin มากกว่า หนึ่ง แห่งตามที่ได้บันทึกไว้จำนวนที่อยู่ของ bitcoin ที่มากกว่า หนึ่ง BTC ได้เพิ่มขึ้นสู่ระดับสูงสุดเป็นประวัติการณ์ที่ แปดแสนเก้าหมื่นสี่พันสามร้อยสาม ที่อยู่ ตามข้อมูลจาก Glassnode แพลตฟอร์มวิเคราะห์ blockchain และ cryptocurrency เป็นที่น่าสนใจว่า bitcoin ค่อนข้างแพงสำหรับนักลงทุนส่วนใหญ่เมื่อปีที่แล้ว ก่อนที่ราคาจะร่วงลงอย่างมากและทำให้นักลงทุนมีโอกาสที่จะครอบครองสินทรัพย์มากขึ้นหลังจากที่ bitcoin ทำราคาสูงสุดเป็นประวัติการณ์ที่ หกหมื่นเก้าพัน ยู เอส ดอลลาร์ในเดือนพฤศจิกายนปี สองพันยี่สิบเอ็ด ก็ได้ทำราคาร่วงลงมามากกว่า หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งถือเป็นโอกาสซื้อครั้งใหญ่ของนักลงทุน นักลงทุนที่ซื้อในช่วงตลาดขาลงได้รับคำแนะนำและความเชื่อที่ว่า bitcoin จะปรับตัวขึ้นอีกครั้งในอนาคต ตัวอย่างเช่นในช่วงปีที่สองของปี สองพันยี่สิบเอ็ด ที่ bitcoin ร่วงลงสู่ระดับ สองหมื่นแปดพัน ยู เอส ดอลลาร์ ก่อนที่จะเพิ่มขึ้นสู่ หกหมื่นเก้าพัน ยู เอส ดอลลาร์ ในช่วงเวลาต่อมา นอกจากนี้ข้อมูลยังอาจชี้ไปที่กิจกรรมของเจ้ามือขนาดใหญ่ที่มีกำลังซื้อสูง ท่ามกลางการปรับฐานของตลาดในอนาคต โดยการสะสมของกลุ่มนี้ส่งผลกระทบต่อตลาดคริปโต ซึ่งส่งผลต่อการเคลื่อนไหวของราคาโดยตรง อย่างไรก็ตามปัจจุบัน bitcoin ได้ปรับฐานเพิ่มขึ้นมาเล็กน้อย เนื่องจากดัชนี CPI ต่ำกว่าที่คาดไว้ที่ แปดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งถือเป็นครั้งแรกในรอบปี สองพันยี่สิบสอง ที่อัตราเงินเฟ้อปรับตัวลดลงท่ามกลางความกังวลของนักลงทุนที่เกี่ยวกับสภาวะเศรษฐกิจถดถอย และสำหรับเพื่อนๆคนไหนหรือกูรูท่านใดที่มีความรู้หรือความคิดเห็นเพิ่มเติมก็อย่าลืมช่วยกันคอมเมนต์ไว้ที่ข้างใต้คลิปวิดีโอนี้และสำหรับวันนี้ผมและทีมงานก็คงต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อน สวัสดีครับ